เลวเนี่ยมันเป็นช่องที่เปิดหัวเรื่องเงินบริจาค 50,000 ทำให้ FC ต้องมาทัวร์ลงบูมทำให้ FC ต้องเข้าใจผิดนี่คือความระยำอับปีของมัน ดูว่ามันอับปีแค่ไหนดูว่ามันต่ำทรามแค่ไหนดูว่ามันสารเลวแค่ไหน นะ ดูมันพี่น้องเจ้าเบิ้งพฤติกรรมมัน นะครับ แล้วทีนี้นะครับฝากไปบอกมันนะครับตอนนี้มันมีการเปิดบัญชีอยู่ในประเทศไทย ตอนนี้มันมีการเปิดบัญชีอยู่ในประเทศไทยโดยการที่ให้FC เนี่ยคนที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีทางไทยโดยที่ inbox ไปในทาง Messenger ทาง Facebook ของมันดูความระยำอับปีของอีนี่ ดูความสารเลวของมันดูความต่ำทรามของมันของอีหมอดูไพ่นกกระจอกนี่กระจอก เลวมาก นะครับเพราะฉะนั้นบูมไม่ได้กัดคนไปทั่วบูมจบตั้งแต่เมื่อวานขอให้มันจบไลฟ์สดตอนเช้าเมื่อวานอ่ะบูมก็ลบไลฟ์สดแล้วบูมลบไลฟ์สดแล้วนะครับบูมได้ลบไลฟ์สดออกไปแล้วเพราะฉะนั้นบูมอยากจะจบในจุดนี้นะครับแต่อีหมอดูคนนี้มันยังไม่จบพี่น้องดูความต่ำทรามของมันถ้าส้นตีนเนี่ย อีเลียไข่เนี่ยอีสายอวยเนี่ย บูมอยากจะให้มันออกมาชี้แจงตอนนี้ว่ามึงเล่นกูเรื่องเงิน 50,000 ตอนนี้กูมั่นใจว่ากูมีหลักฐานแน่นอนนะครับแต่มึงต้องออกมาชี้แจงให้ได้ว่าการที่มึงเปิดบัญชีอยู่ในประเทศไทยคืออะไร การที่มึงบอกว่ามึงจะมาเปิดบัญชีอยู่ในประเทศไทยคืออะไรแล้วตอนนี้มี FC หลายคนที่เขาโอนเงินเข้าไปให้มันผ่านบัญชีเมืองไทย มึงต้องออกมาชี้แจงเพราะมึงเล่นถูกคนแล้วบูมน้อยมีหลักฐานทุกอย่างไม่เคยกล่าวหาใครลอยๆนะครับ บูมมีหลักฐานทุกอย่างบูมไม่เคยกล่าวหาใครลอยๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมึงมีหลักฐานนี่มึงต้องเอามาชี้แจงอีสะใภ้แคนาดาบะอีคนที่อีหมอดูอับปีจันไรเนี่ย นะดูความอับปีของมันดูความเลวของมัน นะมันมีการเปิดบัญชีมันเปิดบัญชี มันให้ FC โอนเงินเข้าไปชมรมแล้วชมรมไม่สามารถเอามาช่วยลุงพลได้อีนี่มันก็เลยซิกแซกมันก็เลยซิกแซกด้วยการที่เปิดบัญชีอยู่ในประเทศไทย แล้วให้ FC อ่ะ ติดต่อมันผ่านทาง Facebook ไปทาง inbox ข้อความมัน แล้วคนต่างประเทศและคนในประเทศไทยที่โอนเงินให้มันเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่ามึงเนี่ยอีคนเนี้ย ได้มีการเอาเงินไปช่วยเขาจริง นี่ ฝากให้มันออกมาชี้แจงด้วยนะครับอีสไปแคนาดาอีหมอดูไพ่เฮงซวยนี่เดี๋ยวบูมจะเปลี่ยนจากไพ่นกกระจอกไอ้ไพ่ทาโร่เนี่ยให้มาเป็นไพ่นกกระจอกเพราะว่ามันกระจอกอีนี่มันเลียทุกอย่างมันอวยทุกอย่างมันเลียถ้ามึงเป็นหมอดูแบบนี้มึงจะเป็นหมอดูทำเหี้ยอะไร มึงจับไพ่อันไหนออกมา เขาก็รอดเขาก็รอด มึงจับไพ่ใบไหนออกมาเขาก็ไม่ติดคุกเขาก็ไม่ติดคุกมึงจับไพ่ใบไหนออกมาป่าไม้ผิดมึงจับไพ่ใบไหนออกมาชาวบ้านโดนรังแกมึงจับไพ่ใบไหนออกมาเขาก็ไม่ผิดคือถ้ามึงจะมาดูไพ่แบบนี้มึงไม่ต้องมาดูไรสัตว์ มึงเผาไพ่มึงทิ้งเลยกูจะบอกมึงไม่ต้องมาดูแบบนี้ส่วนหมอดูดีๆก็มีนะครับหมอดูไพ่ดีๆก็มีแต่อีนี่มันดูไพ่แบบเฮงซวย มันดูไพ่แบบเฮงซวยไพ่มันต้องเปลี่ยนชื่อไพ่ว่าเป็นไพ่กระจอก นะครับ มึงดูยังไงมึงก็อวยเขาดูมันเลียมันแถพี่น้องครับผมดูสันดานของมันเพราะฉะนั้นฝากถึงอีหมอดูไพ่เฮงซวยนะครับผมอีหน้าส้นตีนเนี่ยมึงต้องออกมาชี้แจงให้ได้ว่าการโอนเงินเข้ามึงเอาเงินไปไว้ไหนมึงต้องออกมาชี้แจงให้ FC ได้รับรู้ไม่งั้นมึงจะกลายเป็นยูทูบเบอร์สายเลียไม่งั้นมึงจะเป็นคนที่สวยแต่รูป นะครับ
สวัสดีค่ะ คุณบูมน้อยคะ นางเคยเอ่ยชื่อคุณไหมสักคำไหม แล้วคุณมาดูถูกนางเสียหายหายนางไม่ว่านะ แต่คุณพูดผิดนะคะ ว่านางเปิดบัญชีทางประเทศไทยให้คนโอนเข้า คุณมีหลักฐานอะไร คุณมีหลักฐานอะไรมากล่าวหานางลอยๆ ใครมีสลิปโอนเงินเข้าบัญชีชื่อของนางน่ะ เอามาสิ นางไม่เคยมีเลยนะ นางคนอย่างนางน่ะเป็นธรรม ใช่นางแนะนำคนโอนเงินทำบุญกับมูลนิธิ จริงอันเนี้ยแล้วแต่จะโอนไปไหน โอนไปทำบุญมูลนิธิ โอนไปทำบุญก็ได้บุญ โอนแล้วก็สาธุ แล้วแต่มูลนิธิจะไปทำอะไรไม่ได้ว่าอะไร แต่เรื่องโอนเงินเข้าบัญชีของนางหลอกให้คนโอนเข้าบัญชีของนางเองเปิดในประเทศไทยไม่มีหรอก คุณไปหาหลักฐานพยานมาคุณบอกว่าคุณไม่กล่าวหาว่าร้ายใคร คุณไปสาบานที่วัดพระแก้วมรกตเดี๋ยวนี้เลย ไปสาบานไหม หากคุณพูดเท็จให้คุณตายโหงตายหาน่ะ เอาไหม ไปสาบานเลย หากนางนะคะ เปิดบัญชีในประเทศไทย แล้วให้คนโอนเงินเข้า ให้นางตายโหงตายหาภายใน7 วัน เอาไหมคุณบูมน้อย นะ คุณไปดื่มน้ำที่วัดพระแก้วเลยไปสาบานเลย หากคุณจะไม่ตายอ่ะ เอาหลักฐานมาอย่ามากล่าวหากันลอยๆ ด่าเสียหายหายหลายอย่างเลย ทั้งๆที่นางไม่เคยด่าคุณไม่เคยเอ่ยชื่อคุณ ผู้หญิงคนนี้พี่คนนี้ที่โทรมา พยานหลักฐานมีนางนั่งไลฟ์อยู่ของนาง พี่เขาโทรมาเอง พี่เขาโทรมาเองนะคะ พี่เขาโทรมาเองนางไม่ได้เตรียมเลยและนางไม่ได้เป็นฝ่ายโทรไป คุณพูดผิดแล้วว่านางโทรไป อันนี้ก็พูดไม่ถูก พี่เขาโทรมาเองและไม่ได้เตรียมด้วย พี่เขาเคยโทรมานะคะ แต่นางก็ไม่เคยเอามาเอ่ยชื่อคุณมาพูดออกช่องสักที ใครพูดถึงนะคะ เรื่องการอมเงินเนี่ยนางก็บอกว่าห้ามเอ่ยชื่อใครนะ เดี๋ยวว่าใครนะ เดี๋ยวเขาจะฟ้องเอา มันไม่ดี การฟ้องร้องกันด่ากันมันไม่ดีนะ นางพูดมาตลอดนางไม่เคยด่าคุณแม้แต่คำเดียวไม่เอ่ยชื่อคุณเลย พี่เขาโทรมา พี่เขาพูดถึงนะคะ ก็ว่านางก็บอกว่าก็มีคนมาถามอยู่นะว่าคุณนางนะมันมี FC เยอะแยะเลยค่ะ เขาไปเอามาจากช่องไหนบ้างก็ไม่รู้ ว่ามีคนน่ะ มีบิลไหมมีคนเรื่องโอนเงินน่ะมีคนโอนเงินมาไหมมีคนมีบิลไหมเขาถามกันในช่องคนโน้นคนนี้เต็มเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณนางรู้ไหม ก็เลยบอกว่าก็มีคนมาถามนางเหมือนกันนะพี่เกี่ยวกับเรื่องนี้ หากพี่เขา มีหลักฐานจริงนะคะก็ให้พี่เขาไปเพราะพี่เขาบอกจะไปเดือนมีนาคุณก็ไปถามเขาสิเขาโทรมาเอง พี่คนนี้เขาโทรมาหานางเองและนางก็ไม่เคยรู้จักพี่เขาเป็นส่วนตัวพี่เข้ามาติดตามนางในเพจของนางเองและพี่เขาก็โทรมาหานางเองนะคะมาติดตามเป็นแฟนคลับเองนางก็ไม่เคยนะคะไปซอกแซกถามเขาถึงเรื่องคุณสักทีเลยนะแล้วนางก็บอกว่าห้ามเอ่ยชื่อใครนะเขาก็บอกเขาไม่ได้เอ่ยเห็นไหมนางก็ห้าม นางก็ไม่เคยอยากจะด่าคุณเลยแต่คุณมาพูดให้นางเสียหายเนี่ยพูดเท็จๆเนี่ยมันไม่ใช่นะคะคุณบูมหาว่านางรับเงินเนี่ยอันนี้เสียหายนะคะคุณด่านางอีนั่นอีนี่อีโง่อีสวยแต่โง่ก็ด่าไปนางไม่ได้ว่านะแต่คุณอย่ามาปักปรำนางอันนี้มันผิดนะคะมันผิดนะคะคุณบูมน้อยคุณเอาหลักฐานพยานมาเลยนะหรือจะสาบานกันนะไปสาบานเลยหากคุณพูดเท็จให้คุณตายภายใน7วัน8วัน9วัน10วันไหมตายโหงตายหาไหมหากนางโกหกเนี่ยเรื่องนะคะเรื่องการให้คนบริจาคโอนเงินเข้าบัญชีของนางโดยตรงเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยให้นางตายโหงตายหาเลยอ้าวคุณบูมน้อยคุณพูดไปนี่มันเสียหายอันด่าเนี่ยนางก็ยังพอรับได้ด่าไปเถอะเรื่องดราม่าเนี่ยนางไม่สนใจหรอกไอ้เรื่องของคุณเนี่ย เรื่องโกงเงินกันเนี่ยนางไม่ได้สนใจหรอกเพราะนางไม่เคยเอ่ยชื่อคุณแม้แต่คำเดียวคุณจะเอาผิดอะไรนางได้คุณจะเอาอะไรผิดได้นะพี่เขาพูดมาพี่เขาก็ไม่เอ่ยชื่อคุณด้วยพี่เขาพูดมาพี่เขาก็เอ่ยว่านางอย่างนั้นนางอย่างนี้ให้นางมายอมรับ เรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอะไรของคุณมาหาเรื่องนางมาด่าเสียหายเนี่ยคุณด่ามาแต่ละอย่างนี่ฟ้องได้เลยได้เงินทันทีเลยนะอย่ามาท้าไปฟ้องน่ะชอบนักเหรอชอบมีเรื่องมีราวน่ะ อยู่ดีไม่อยู่ดี เห็นว่านางใจดีใจบุญก็จะมาหาเรื่องนางนางไม่เคยไปฟ้องใครนะคะเนี่ยนั่งพูดอยู่ในอัดคลิปอยู่นี่คนส่งข้อมูลคุณมาให้นางเต็มอยู่เนี่ยปิ้งปังปิ้งปังอยู่เนี่ยนะ นางไม่ได้ไปซอกแซกคุณหรอกช่องคุณหรอกนางไม่ได้ให้ค่าเลยนางไม่ได้สนใจเลยเพราะนางไม่เคยเอ่ยชื่อใครนะคะมีคนที่พูดมาว่าทำไมลุงต้องเปิดบัญชีเพราะว่ามันมีดราม่ามีคนโอนเงินเข้าแล้วลุงไม่ได้ครบหมดแต่ก็ไม่รู้หรอกนะถ้าออกไปแล้วก็ไปด่ากันไปแฉกันน่ะมันเป็นเรื่องของพวกคุณนางน่ะมีแต่บอกว่าอย่าเอ่ยชื่อใครนะเขาเขียนมาเต็มแหละเขียนมาเวลาไรน่ะแต่นางก็ไม่อ่านออกอากาศนางก็ห้ามด้วยห้ามเอ่ยชื่อใครนะมันไม่ดีแต่ทำไมมาเล่นนางอย่างนี้พี่เขาโทรมาเขาพูดถึงนะคะนางกำลังพูดถึงเรื่องของพี่กันชัยนางก็เลยพอดีพี่เขาพูดเรื่องนี้ของพี่กันชัยก็เลยแชร์ไปหน่อยนะให้เขาฟังหน่อยเพราะว่าการเป็นสื่อมันต้องเป็นธรรมเราพูดถึงเรื่องนี้นางนะไม่ได้ตอกย้ำหรอกเรื่องของคุณน่ะเพราะว่าอันนี้พี่เขาว่าเขาจะไปจัดการเองมีนาก็รอพี่เขาไปสิเพราะว่าไม่เกี่ยวกับนางอันนี้พี่คนนี้เขาพูดเองเขาโทรมาพูดเองเพราะเขาพี่คนเนี้ยเขารู้ทุกอย่างนางก็เลยบอกถ้าอยากรู้อะไรไปถามพี่เขานะไปติดตามช่องพี่เขาเองพี่เขาก็บอกชื่อช่องอยู่คุณฟังในคลิปทั้งหมดแล้วคุณจะรู้นางไม่ได้โทรไปพี่เขาโทรมา อย่าสัตว์แต่จะว่าอย่าหาด่าคนอื่นมันเป็นบาปกรรมค่ะคุณบุญน้อย คุณบูมน้อยด่านางเสียหายมากเลยนะมันกรรมค่ะ นะเวรใครกรรมมันอยู่ดีๆมาด่านางเนี่ยบาปค่ะนะคุณด่าคนผิดแล้วแล้วที่สำคัญนางไม่เคยโอนเงินเข้าบัญชีของนางนางไม่เอาแม้แต่บาทเดียวเงินคนอื่นมีแต่แนะนำให้ทำบุญทำทานใครอยากช่วยใครก็โอนเข้าบัญชีคนนั้นทำบุญทำทานไปใครตกทุกข์ได้ยากนะก็บอกนางมานางประกาศให้ได้ค่ะใครตกทุกข์ได้ยากเนี่ยใครจนเนี่ยใครไม่มีกินเนี่ยประกาศให้ได้ให้คนไปดูคุณที่บ้านคุณว่าคุณจนจริงไหมคุณเจ็บจริงไหมไปดูที่บ้านคุณเอาชื่อที่อยู่มาใครอยากทำบุญเป็นสายใจบุญก็ไปทำบุญกับเขาอันเนี้ยนางประกาศให้ได้แต่ประกาศชื่อนางเองเข้าบัญชีนางเองไม่เคยมีหยุดหมิ่นประมาทนางนะคะหยุดหมิ่นประมาทดูถูกไปสารพัดแล้วที่คุณบอกว่านางไม่ถูกกับพ่อผัวแม่ผัวพ่อผัวไม่มีค่ะพ่อผัวน่ะเสียชีวิตไปแล้วนะคะแม่ผัวตอนนี้ก็รักนางมากเลยค่ะรักทำโน่นทำนี่ให้คนดูคลิปนางตลอดนะความดีเอาชนะได้ทุกอย่างนะ คุณอย่ามาดูถูกกันสิแล้วหาว่านางพูดภาษาไม่ได้นะ นางพูดภาษาฝรั่งเศสจนออกคลิปสอนคุณไปดูดิคลิปสอนภาษาฝรั่งเศสนะตั้งแต่แรกๆนะ จนไม่รู้กี่คลิปคุณไปดูนะ เขาพูดภาษาฝรั่งเศสเขามาเรียนภาษาฝรั่งเศสนางก็สอนภาษาฝรั่งเศสด้วยหยุดดูถูกกันเสียทีที่คุณพูดมาน่ะ FC นางติดตามนางมาตลอดรู้ว่านางสอนให้คนอย่าด่ากันอย่าไปคอมเมนต์หยาบคายที่ช่องคนอื่นอย่าไปด่าคนอื่นแต่วันนี้คุณด่านางแล้วพูดความเท็จเลยทั้งนั้นเลยคุณผิดค่ะส่วนเรื่องที่พี่เขาโทรมาคุณไปคุยกับพี่เขาเลยไปคุยเองว่าพี่มีหลักฐานอะไรพี่จะไปจัดการอะไรนะเขาก็บอกพี่เขาบอกจะไปมีนานี้ก็ให้พี่เขาไปเพราะนางนะคะไม่รู้กับพี่เขาหรอกนะเพราะพี่เขาเพิ่งมานะคะติดตามนางมาคุยกับนางพี่เขาก็มาคุยเองนางไม่เคยไปติดต่อให้ใครมาคุยในช่องของนางและถ้าใครจะมาคุยช่องของนางนางก็บอกแล้วห้ามเอ่ยชื่อใครเนี่ยนางผิดตรงไหนคุณบูมน้อย นะแล้วก็ไม่เคยเอ่ยชื่อคุณเลยอ่ะฝากไว้แค่นี้แหละฝากไปคิดเอาว่าคุณว่านางอ่ะคุณผิดหรือถูกนะแล้วคุณมีบัญชีนางน่ะที่นางให้คนโอนเข้าน่ะเอามาแจงเลยนะเอามาแจงเพราะนางไม่มี นางจะเอาอะไรมาแจงเพราะนางไม่ได้ไปเปิดนางไม่ได้เปิดเอาชื่อของนางให้คนโอนเข้านะ ครอบครัวนางไม่ได้อดอยากยากจนจะมาเอาเงินบริจาคจากคุณนะคะนะเขามีบริษัทมีหุ้นส่วนกันนะคะครอบครัวนางน่ะคุณอย่าดูถูกคุณบูมน้อยคุณรู้อะไรผิดๆแล้วนะนางอยู่ประเทศไทยนะคะนะครอบครัวนางมีบริษัทนะเป็นของตัวเองไม่ยากจนถึงจะมาเอาเงินของคนอื่นหรอกคุณอย่ามาดูถูกกันสิอย่ามาดูถูกกันสิรู้ไม่จริงอย่าพูดนะรู้ไม่จริงอย่าพูดฝากให้คิดฝากให้คิดการใส่ร้ายคนอื่นมันบาปค่ะนะ จบค่ะ
ผมสวัสดีนะครับเจ๊มี ข้อความอยู่นะแต่ส่งไปให้ไม่ได้ค่ะใครมีข้อความใครมีหลักฐานของอีนี่นะส่งมาเลยพี่น้องครับผมอีนี่มันเข้าข่ายต้มตุ๋นหลอกลวงประชาชน นะครับ เดี๋ยวบูมจะเปิดคลิปให้ดูพี่น้องแชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อนนะครับฝากกดแชร์นะครับ สวัสดีจ้าสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีคนสู้ชีวิตสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีพี่ลุงโคราชได้หมูแล้วขอบคุณจ้าสวัสดีแม่ดอกไม้นะครับผม บูมจะเท้าความประวัติอีนี้ให้ฟังก่อนนะครับคือมันเล่นบูมเรื่องเงิน 50,000 บาทไม่เลิก FC ได้เข้าไปดูช่องมันไหมอีหมอดูไพ่สายเลียข้างไข่อีหมอดูไพ่อับปีเฮงซวยสารเลวเนี่ย บูมน้อยไม่เคยกัดใครก่อนนะครับพี่น้องเมื่อเช้ามันไม่จบมันเอาเรื่องเงิน 50,000 มาเล่นบูมอีกแล้ว นะครับอีเมียดับเพลิงเนี่ยมันไม่ถูกอีนี่ประวัติมันนะพี่น้องมันเป็นคนนิสัยตอแหลแล้วมันไม่ถูกกับพ่อผัวแม่ผัวมัน มันไม่ถูกกับพ่อผัวแม่ผัวมันอีนี่เวลามันไลฟ์สดมันก็จะชอบมาไลฟ์ในห้องใต้ดินเพราะสันดานมันไม่ถูกกับแม่ผัวพ่อผัวเพราะนิสัยมันเป็นแบบนี้ถ้าแน่จริงนะมึงลงมาฟ้องกูได้เลยนะครับ30 วันมึงต้องบินออกมาจากต่างประเทศมึงต้องมามึงต้องบินมาจากแคนาดาเนี่ย30 วันถ้ามึงจะฟ้องกูหมิ่นประมาทนะกูจะบอกเลยนะครับ จ้าใช้สตินะครับสวัสดีม่อม่อแม่แม่นะครับผม แต่บอกภาษาแล้วมันก็ยังบอกว่าได้เลยเมียน อีนี่มันเป็นเมียดับเพลิง อีนี่มันไม่ถูกกับพ่อผัวแม่ผัว อีนี่สันดานมันเลวมันหลอกลวงประชาชน มันหลอกลวงประชาชนนะครับพี่น้องครับ อีนี่มันบ้า สวัสดีอีจารุณีนะครับถ้าไม่ชอบไปไกลๆนะคะอย่ามาป่วนนะคะเข้าใจไหมคะ ไม่ให้ราคาแล้วนะครับใครที่มาป่วนบูมน้อยไม่ด่านะพี่น้องก็อยากให้ราคาแล้วกับคนแบบนี้ ช่องอีแคนาดานะครับบอกไว้เลยช่องอีแคนาดา ช่องอีหมอดูไพ่เฮงซวยเนี่ยอีหมอดูไพ่จังไรเนี่ยประวัติอีนี่แหละมันชอบหลอกลวงคนอื่น นะบูมน้อยมีคลิปพร้อมหลักฐานเดี๋ยวจะมาเปิดคลิปไปพร้อมๆกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องครับ เมื่อเช้า FC ได้ดู FC ได้ดูคลิปมันแฉบูมไหมครับเห็นไหม เห็นไหมมันเล่นไม่เลิกเรื่องเงิน 50,000 จบตั้งแต่เมื่อวานแต่มันเอามาเล่น อีนี่มันเอามาเล่นอีก ดูสันดานมันว่ามันเลวแค่ไหนพี่น้อง มันเลวอีนี่มันเลว นะครับ คือเป็นบูมน้อยนี่มันก็ปวดหัวได้พี่น้องคอยมาแก้ต่างเราจะจบตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ได้ยินว่ามันสิมาเตือน อะไรนี่ มันสิมาเดือนมีนาบอกมันมาบอกมันลงมานี่บูมก็อยากเจอหน้ามันเหมือนกันอีสัตว์นี่นิสัยไม่ดี เรื่องต้นเหตุเงิน 50,000 บาทเกิดจากอีสัตว์ละเลวนี่คนเดียว เกิดจากอีเฮียนี่คนเดียวอีหมอดูไพ่เฮงซวยเนี่ยอีนี่ประวัติมันไม่ถูกกับพ่อผัวแม่ผัวแล้วมันเป็นเมียนักดับเพลิง เวลามันไลฟ์สดมันต้องลงมาไลฟ์ในห้องใต้ดิน เพราะว่า มันไม่ถูกกับพ่อผัวแม่ผัวมัน เพราะสันดานมันแบบนี้อีนี่มันข้างไข่อีนี่มันสายเลียมันเป็นหมอดูไพ่มึงจะดูทำเหี้ยอะไรถ้ามึงดูมาดูไปดูมามึงก็เข้าข้างเขามึงดูไปดูมาเขาก็ไม่ติดคุกมึงดูไปดูมามึงก็รวบรวมเงินให้เขานะครับฝากแชร์ไปให้ถึงอีนี่ด้วยนะครับผมบูมมีหลักฐานนะครับมันเล่นบูมเรื่องเงินบูมก็จะเล่นมันเรื่องเงินนะครับผมฝากแชร์ไปรัวๆเลยครับพี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบูมไลค์จะมาแฉเรื่องมันนะครับ เราเอาหลักฐานเด็ดมาคุยกันพี่น้อง นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับพี่น้องเขาไม่ได้หลายก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง สงสารผัวมันมีเมียแบบนี้ อีหมอดูเฮงซวยเนี่ย สวัสดีพี่ฟีฟ่านะครับใครอมเงิน50,000นั่นแหละบูมก็ยังงง แล้วบูมน้อยจะเปิดคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆก่อนพี่น้องครับผมเข้ามาดูเยอะๆก่อนเดี๋ยวบูมน้อยจะไล่ครั้งเดียวเราจะได้ไม่มาคุยกันบ่อยนะครับพี่น้อง ฝากเข้ามาหน่อยนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม FC ฝาก FC เข้ามาดูความอับปีความระยำความสารเลวของอีนี่เดี๋ยวบูมน้อยจะเปิดให้ดูว่ามันเลวแค่ไหนบูมน้อยจะเหยียบให้มันจมดินเลย นะครับบูมจะเอาให้มันจมดินเลยอีอับปีเนี่ย นิสัยมันเหี้ย โคตรเหี้ยเลยบูมบอกแล้วว่าจบตั้งแต่เมื่อวานแล้วเงิน50,000มันเอามาเล่นอีกอีสัตว์นี่ ใจเย็นสวัสดีคุณติ๋วค่ะใจเย็นๆพูดช้าๆใช่ โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเลเวลก่อนเปลี่ยนเลเวลก่อน ก็คือ ช่องอีหมอดูไพ่เฮงซวยเนี่ยอันนี้เริ่มแล้วนะ ช่องอีหมอดูไพ่เฮงซวยเนี่ย ที่มันมีผัวเป็นนักดับเพลิงเนี่ยมันไม่ถูกกับพ่อตาแม่ยายด้วยความที่สันดานมันเป็นนิสัยแบบนี้มันเป็น FC ข้างไข่มันเป็น FC สายเลีย แล้วทีนี้เลียน่ะบูมไม่ได้ว่ามึงจะเข้าข้างใครก็เรื่องของมึงอีสัตว์แต่มึงอย่าเอาเรื่องกูไปพูด เข้าใจไหมมึงอย่าเอาเรื่องเงิน50,000มาพูดอีนี่มันกูประเด็น อีนี่มันกูประเด็นเมื่อวานบูมจบไปแล้วแต่ทีนี้ อันนี้ไล่ความเลยได้พี่น้อง มันอยู่ในห้องใต้ดินใช่มันไม่ถูกกับแม่ผัวอีเหี้ย นี่นะเดี๋ยวบูมจะเปิดคลิปให้ดูนะครับ อันนี้คลิปแรกบูมจะเปิดให้ดูนะครับคลิปแรกบูมจะเปิดให้ FC ดูว่าเมื่อเช้ามันมีการโทรหาเมื่อเช้ามันมีการโทรหาอีคนหนึ่ง มันมีการโทรหาอีคนหนึ่ง แล้วอีคนหนึ่งที่สนทนากับมันเนี่ยอีคนหนึ่งที่สนทนากับมัน อ้างว่าโอนเงินมาให้บูม50,000 บาท FC ลองคิดดูความเร็วความระยำอับปีของอีเหี้ยนี่ ลองคิดดูความระยำของอีสัตว์นี่นะครับคอยดูเดี๋ยวบูมจะเปิดคลิปให้ดูนะมันสนทนากันมันบอกว่ามันโอนเงินมาให้บูม50,000 บาท
เอาแบบจุดๆเอาโอเค โอเค ฟังอย่า บอกว่าพวกเราไม่มีหลักฐาน ที่ว่าไอ้ยอดเงินแล้วนั่นน่ะที่บอกว่าพวกเราเก็บเอาไว้หมดแล้วไม่ต้องห่วงหรอกแต่รอให้นางออกมายอมรับความจริงแต่นางก็ไม่ยอมออกนางก็ยังแถเนาะแต่โอเคไอ้เคสนี้จบไป แต่อีกเคสตรงที่เข้ามาตอนเนี้ยที่พี่มีความรู้สึกว่าทำไมสื่อ มันออกมาแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
มัน โดนอะไรไม่รู้ค่ะนะมันไม่เป็นกลาง มันไม่มีศีลธรรม
ไม่พูดนะ ถามหน่อยว่าคุณเป็นสื่อหลักแต่ว่าพวกคุณออกมาทำงานกันแบบเนี้ย ถามหน่อยใครจะดูแล้วข่าวไม่ใช่ใครอยากดูแล้วข่าวนะ ตอนนี้ช่องข่าวโดนแบนเยอะมากแม้กระทั่งโหนกระแสก็โดน อมรินทร์ก็โดนไทยรัฐก็โดน ช่อง 8ก็โดน ที่มีหน้าดูอยู่มีช่อง 3แล้วก็เนชั่นที่น่าดู
นะ นี่แหละเขา กำลัง มาถามนางอยู่นะว่าคุณนางได้เอ่ย เขา กำลัง มาถามนางอยู่นะว่าคุณนางได้เอ่ยชื่อไอ้คนที่นะคะโกงเงินลุงพลไปหรือเปล่านางเลยบอกว่าไม่ได้เอ่ยชื่อใครเพราะช่องนางเนี่ยรู้อยู่ว่าไหนควรไม่ควรนะคะอะไรช่องโหว่ไม่ช่องโหว่นะ
บอกเลยว่าคนที่อยู่เมืองนอกเขาไม่ใช่ว่ามีการศึกษาทุกคนแต่เขาไม่ได้ด้อยการศึกษา เขาไม่ได้ด้อย วุฒิภาวะเขามีความคิดของเป็นตัวของเขาเอง
แชร์ค่ะแชร์ออกไปค่ะ
พี่มาบอก
บอก FC แชร์ค่ะ
ที่ มีหลายๆคนเข้าไปด่าในช่องยูทูบเบอร์พี่เขียนเข้าไปบอกว่าเรื่องค่าทนายพี่ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกลุงอะลุงจะไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าทนายหรอกจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายถูกต้องไหม
ค่ะ
ก็บอกไม่ต้องห่วง FC ที่เมืองนอกอะยังไงก็เราก็ช่วยกันถึงพวกเราไม่มีตังค์ไม่มีเงินที่จะไปบำเรอผู้ชายแต่มีเงินบำเรอให้คนที่เป็นคนดีที่คนที่ทำถูกต้อง
ค่ะ
พี่พูดอย่างนี้แล้วตอนนี้ในกลุ่มพี่ในกลุ่มที่ตั้งไลน์ไว้เลยนะกลุ่มลุงพลเพราะพี่เอาชามารีมาขายที่นี่ใช่ไหม บรรดาเพื่อนพี่ก็บอกว่ามึงเอาขึ้นมาเลย
อันนี้ปล่อยมัน อันนี้คลิปนี้คืออีช่องไพ่ทาโร่หรืออีช่องไพ่นกกระจอกที่มันมีความกระจอกอยู่ในตัวมันน่ะ เดี๋ยวบูมจะเปลี่ยนชื่อจากไพ่ทาโร่ให้เป็นอีไพ่กระจอกนะครับอีไพ่นกกระจอกในปากนกกระจอกเทศนะครับอีสัตว์เนี่ยดูปากมันพี่น้องดูพฤติกรรมมันว่ามันเลวแค่ไหนอีนี่ผมคิดว่าความคิดของผมนะผมคิดว่ามันสร้างเรื่องแล้วมันต้องการเอามาเหยียบบูมนะครับตอนนี้มันกำลังสร้างเรื่องอีไพ่นกกระจอกเนี่ย มันกำลังสร้างเรื่อง เพราะว่า ถ้าสองคนนี้ถ้าหลักฐานมันมีอยู่จริงบูมอยากจะบอกอีนี่อยู่แคนาดาเนี่ยอีไพ่ชอบนั่งห้องใต้ดินเพราะว่ามันแฉบูมก่อนนะครับอีนี่มันแฉบูมก่อนนะครับดูความระยำอับปีหน้าส้นตีนของมันว่ามันมีนิสัยยังไง ดูว่ามันกูเรื่องเนี่ยมันไม่เป็นความจริงเนี่ยมันหาว่าบูมอมเงินโดยที่มันต่อสายกับ FC คนหนึ่งอ่ะมันต่อสายพูดกับอีกคนนึงอ่ะแล้วอีคนเนี้ยมันก็มาอ้างกับอีแคนาดาว่า มีการโอนเงินจริง มีการโอนเงินจริง บูมอยากจะให้อีสองตัวเนี่ยมันบินกลับมาเมืองไทยมึงเอาหลักฐานมาโชว์เลย มึงบอกว่ามึงจะมาเดือนมีนาเนี่ยมึงเอาหลักฐานมาโชว์ นะครับมึงเอาหลักฐานมาโชว์ นะครับคนโอนก็จะมันโอนไว้เนาะพวกโอนคือออนตลกแก่พวกซุ่มดอกเมียน บูมไม่ได้กลัวมูลนิธิโอนบูมไม่ได้กลัวมูลนิธิฟ้องบูมนะครับเพราะว่าบูมไม่ได้มีการก้าวจากช่วงถึงมูลนิธิตรงนั้นนะครับบูมไม่ได้มีการก้าวจากช่วงแต่บูมพูดถึงว่าอีนี่นะครับอีแคนาดาอีหมอดูไพ่เฮงซวยเนี่ย ใช่เมียฝรั่งไม่ใช่ทุกคนมีคนเดียวนี่แหละคนเดียวอีหมอดูไพ่เนี่ยมันมีการเชิญชวน FC เนี่ยในการโอนเงินนี้ไปช่วยลุงแต่ทีนี้การที่เราโอนเงินเข้ามูลนิธิเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะมีอำนาจ 100% ในการที่จะเบิกออกมาช่วย ใครคนใดคนหนึ่งได้ นะครับเพราะฉะนั้นบูมอยากจะฝากถึงอีนี่นะครับผมถ้ามึงแน่จริงนะมึงเอาหลักฐานมามึงอย่าเห่า นะครับแล้วอีนี่กูฝากถึงด้วยนะมึงต้องออกมาชี้แจงให้ได้ว่าการที่มึงเปิดบัญชีในไทยอ่ะ การที่มึงเปิดบัญชีในไทย มึงต้องออกมาชี้แจงกับ FC ให้ได้ว่าตอนนี้มันมี FC หลายคนที่หลงอ่ะที่หลงอีเนี่ย เขาหลงโอนเงินเข้าไปให้มันตอนนี้ โดยที่มันบอกว่ามันเปิดบัญชีอยู่ในไทย เพราะฉะนั้นมึงต้องออกมาชี้แจงว่าเงินมันไปไหน นะครับคุณนางไม่เคยพูดถึงคุณบูมเลย สวัสดีป้าสมนะครับผม ติดเหลืองกับซังเนี่ยใช่ครับติดเหลืองก็ช่างคลิปนี้ผมไม่เอาเงินจาก YouTube ก็ได้นี่มันไม่พูดถึงบูมได้ยังไงก็เมื่อเช้ามันมีการต่อสายอ่ะ FC ก็รู้อยู่เนาะเมื่อเช้ามันต่อสาย มันมีการต่อสายคุยกันเนี่ยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวบูมน้อยจะฉายให้ FC ฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้
พูดถึงคุณหนุ่มกรรชัยด้วยนะครับ ว่าพูดถึงสื่อช่องต่างๆนะครับ
อ่ะ
ที่ไม่ให้ความเป็นธรรมความเป็นกลางนะครับ มีคลิปมาฝากเพื่อนๆบางช่วงบางตอนนะครับ ไปดูพร้อมๆกันดีกว่าครับผมว่าพูดยังไงบ้าง
เนี่ย
จะไปเมืองไทยใช่ไหม เดี๋ยวนางเปิดลำโพงนะนางไว้
จะไปที่ไหน
จะไปมีนาใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่จะไปจัดให้
มันมีการคุยกันมันบอกว่ามันมีหลักฐานเกี่ยวกับบูม บูมจบตั้งแต่เมื่อวานแล้ว บูมจบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะบูมลบไลฟ์สดออกแล้วทุกอย่างเราจบแล้วเรื่องเงิน50,000นะครับ เพราะฉะนั้นให้มันเอาหลักฐานมาก็ยังว่าเอาหลักฐานมามันบอกว่าเอาหลักฐานบูมมาโชว์ มันไม่จำเป็นที่บูมจะต้องเอาหลักฐานมาโชว์ FC เข้าใจไหมเพราะว่าบูมไม่มีหลักฐาน มาถ้ามันมีหลักฐานการโอนเงินอ่ะต้องให้มันเอามาก่อนว่ามันโอนเวลาไหนมันบอ ต้องให้มันโอนเวลาไหนให้มันเอาหลักฐานมาโชว์ว่าที่เงินมันโอนมา50,000น่ะ มันมีหลักฐานโอนมาให้บูมชื่อของแฟนบูมหรือเปล่าเวลาไหนโอนเวลาไหนจำนวนเงินเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีหลักฐาน บูมจะได้เอามาหักล้างนะครับแต่บูมมั่นใจ 1,000,000%ว่าไม่มีเงิน50,000โอนเข้ามาบัญชีบูมนะครับเพราะฉะนั้นบูมก็เลยอยากจะฝากมันนี่แหละว่าอีนี่มันเป็นคนที่ล่อเอาเงินน่ะให้โอนไปให้มันผ่านบัญชีที่อยู่ในเมืองไทย มันต้องออกมา มันต้องออกมาชี้แจงอีหมอดูไพ่เฮงซวยแคนาดาเนี่ย อีอับปีเนี่ยอีหน้าส้นตีนเนี่ย มันกล่าวร้ายบูมก่อนบูมบอกแล้วว่าบูม
นางจะบอกเลยนะ เรื่องดราม่าต่างๆ นางไม่เคยสนใจ นางมาตามล่าหาความจริงในคดีของน้องชมพู่นะคะ ส่วนเรื่องจับไพ่ดูดวง มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อ นางไม่ได้หลอกให้ใครมาเชื่อไม่เชื่อนะ ส่วนเรื่องมาช่วยคดีลุงพลเนี่ย นางเข้ามาเนี่ย เพราะอะไร นางมองว่าคดีนี้มันไม่มีความโปร่งใส มันเหมือนจัดฉาก มันเหมือนจะเอาแพะ นางก็อยากจะช่วยแพะ ก็แค่นั้น มันไม่เกี่ยว ตอนแรกก็จับไพ่นี่แหละ ดูดวงทำทุกสิ่งทุกอย่างมา แต่สุดท้ายมันก็มีนะคะ เห็นความอย่างนี้ เห็นความที่ลุงดลรังแกและ FC หลายๆ คนอยากให้นางช่วย ก็เลยมาช่วยกัน ไม่ใช่แค่นางคนเดียว ก็ FC หลายๆคนนะคะ ทั่วประเทศนี่แหละที่เข้ามาช่วย หวังว่าคุณจะเข้าใจนะคะ คุณบูมน้อย นางไม่เคย เพื่อจะมาอยากดราม่ากับใครหรอก นางมาทำงานของนางเกี่ยวกับคดีชมพู่ค่ะ